มาค่ะ อันมากินกาแฟน้ำเอ้ยเนาะ แบบนี้แล้วบอกค่ะเนาะมันจังเห็นกันชัดๆแม่นบ่เอ้า อากาศก็พันเย็นอยู่เด้อค่ะข้างนอก อากาศเย็นอยู่ อากาศเย็นก็นี่บ่ค่ะเนาะก็ อันมากินกาแฟหรือว่าดื่มพี่กาแฟดำน้ำเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้ามาค่ะ กินกาแฟนี่ ขี้ฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะน้ำเฮือนเอ้ย Tutaphafan ตอนเช้าๆนี่ เอ้ยของเอ้ยของตุ๊กตานี่เพิ่นสิอันต้มกาแฟค่ะ ส่งกาแฟเนาะค่ะเนาะ ต้มกาแฟแล้วก็แจกกันกินก็นั่งนั่งอยู่นำอัน หน้าหนาวๆสินี่มันเพิ่นสิอัน ก่ออันกองไฟนะคะสุมกองไฟนะ แล้วก็พากันนั่งเอาตั้งเนาะค่ะเนาะเอาตั้งน้อยมานั่ง อ้อมกองไฟแล้วก็คุยกันค่ะก็รินกาแฟกัน ก็นั่งกินกันก่อนไปอันทำกิจวัตรประจำวันของแต่ละบุคคลเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือฮอดเอยอยู่เด้อค่ะเข้ามากินกาแฟแบบนี้ก็ได้ คุยกันแหละลางเทื่อก็เว้าเรื่องความฝันเนาะค่ะเนาะเอ้าอันเสื้อเอยแต่มันออกมาสินี่ อันห้อยเนาะค่ะเนาะอันห้อย แล้วตัดมันออกมัน บ่อยากห้อยมันขี้ดายเนาะ เบิ่งเอาใส่ข้างหลังก่อนมันจังบ่น่าเกลียด ตัดมันออกมันบัดเฮาอยากห้อยมันขี้ดายว่าเอ้าบ่น่าตัดเลยเสียก็บ่ต้องตัดเนาะค่ะเนาะเอ้า ก็แบบนี้แล้วบอกค่ะนี่ซะ เอาไปยากเติมมันแน่ ก็เลยอัน เนี่ยค่ะอันหน้าหนาวๆอันหมอกลงแบบนี้อัน นั่งอ้อมกองไฟเนาะค่ะแล้วก็รินกาแฟพากันกินแล้วก็คุยกัน คุยกันก็สมปิดอกค่ะคุยอัน กระจุกกระจิกหลายเรื่องเนาะเรื่องแนวครอบครัวแต่ละคนก็ได้ว่า อันนี้ก็แห่งไซให้ฟังพอดีนั่งอันเบิ่งบรรยากาศข้างนอกบ่มีแดดอะค่ะมื้อนี้แดดบ่มีแดดเหี้ย เป็นหมอกอันเป็นอากาศอึมครึมอยู่เสียค่ะ เอ้ยก็เปิดไฟหมดนำเฮือนเอ้ยนี่คำซ้ำมันมืด มันมืดก็ต้องไปหาอันแบบเอ้ยเอ็ดนี่บ่ค่ะจนนั้นเพราะว่าอ้าเรามาเสิร์แต่ดอกไม้ ก็คือมันถ้าบ่เสิร์ดอกไม้มันก็เป็น มันมืดค่ะมันต้องหาแต่เลยที่มันสีอัน สดชื่นเนาะแจ่นๆมาใส่มันจัง เพิ่มเพิ่มความรู้สึกที่ว่ามัน อยู่นำแดดแด่ซินี่ค่ะ ก็แบบสไตล์เอ้ยนี่บ่ค่ะ เอ้า บ่ได้ห่วงได้ห้ามเด้อผู้ใดน่ะไปอันหาดอกไม้มาเหน็บก็ตามสะดวกเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เอ้ยก็บ่ได้ออกไปก็เลยดอกเอ้ยก็อยู่เรือน เมื่อวานนี้หมู่มากินข้าวนำค่ะหมู่มากินข้าวนำก็เพิ่นก็อยู่อัน เพิ่นก็อยู่ฮอดเท่าเหรอฮอดสองทุ่มครึ่งเพิ่นอยู่เมื่อวานนี้แล้วเพิ่นเลยเมือ ก็ม่วนค่ะก็คุยกันก็ เฮิงๆพ้อกันเนาะค่ะเนาะ ม่วนเพิ่นก็ คุยหั้นคุยนี่เพิ่นเลอะเพิ่นเลยเอาของมาฝากเอยเอาปลาอัน นี่นะค่ะปลาเพิ่นปลาเพิ่นสงสัยปลา ปลาเพิ่นไปบดแล้วเพิ่นไปใส่อันแบบพวกอัน แป้งเนาะค่ะเนาะแป้งหรือว่ามันเป็นผงอัน ใส่พวกมันฝรั่งสิค่ะผสมกันแล้วเพิ่นเลย มาตัดเป็นชิ้นน้อยๆนะคะแล้วแล้ว สำหรับทอดเด้อค่ะบ่แม่นว่าอันนั้นเพิ่นเพิ่นเอามาฝาก เอ้ยก็ยังบ่ได้กินดอกค่ะเพราะเอ้ยยังบ่ได้เคยกินจักเทื่อเพิ่นเลยว่าลองกินเบิ่งเด้อแซ่บเด้อตุ๊กตาเพิ่นว่าหั่นเฮาเอามาเฮือตัวถุงหนึ่ง เพิ่นซื้อมาเพิ่นซื้อมาแล้วทีนี้ มันเลย ยังกินบ่หมดเพราะว่าเพิ่นซื้อมา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสินี่นะค่ะมัน วันนั้นน่ะกินผู้เดียวเพิ่นมาเพิ่นยังใส่น้ำช่องแข็งแล้วยามมันหึงเพิ่นว่าก็เลยเอามาฝาก ก็ต่างได้มาหากันคุยกันเนาะค่ะเนาะได้มาพ้อกันกินกาแฟกินข้าวนำกันคุยกันม่วนๆสิค่ะ ว่าก็เลยเอามาเฮ้อเอยเอยก็เลยว่าเออแล้ววันหลังเฮาจังทอดเบิ่งเด้อว่ะเพราะว่าแซ่บเพราะว่ากินนั้นเอิ้งๆจังกินก็มีแฮงได้แซ่บได้เพราะว่า ก็เลยอัน มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็ ม่วนซื่นโฮเซลกันตามประสาหมู่คู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็กินกาแฟนำค่ะใส่ให้ฟังนำว่ามีแต่ละเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะมีอัน คำสนเฮานำมานั่งอันอันนี้พันมันพันดูก็ไหลแม่แน่เอ้ยก็ใส่ตามภาษาเอ้ยเนี่ยจ้ะเด้อคลิปคุยกันม่วนๆจ้าแบบกินกาแฟดำก็เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า